โอเคท่านผู้ชมอย่าเพิ่งกอคลิปนะ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ใครสนใจที่จะเข้าเพจ James Ch TV ก็สามารถกดไปที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย ยังไม่พอท่านผู้ชม เรายังมี Discord ให้ท่านผู้ชมได้มาพูดคุยกันด้วยนะ ส่วนมากผมจะ on Discord บ่อยๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ากันด้วยล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเงียบสงบแล้วมีคนออกกลุ่มบ่อยกันไป
Okay.
ก็สามารถเข้ามาดูได้แล้วมีระบบต่างๆให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันด้วย แม้ถึงคาสิโนก็มีนะคนดูก็สามารถมาเล่นคาสิโนกันได้นะผมมาเสียสล็อตไปประมาณ 1,000 เลยนะโคตรเท่เลย แจมยังไม่พอท่านผู้ชม และเราก็ยังมี TikTok ท่านผู้ชมใครสนใจก็สามารถกดติดตามกด Follow และกดใจให้คลิปของผมได้เลยนะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถกดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย Let's go
No fun and simple love.
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม James Ch TV กันอีกเช่นเคยเนาะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในประเทศที่มีชื่อว่า Sad Boy City นั่นเองนะครับทุกคน ไม่รู้อ่านชื่อถูกไหม แต่ว่าน่าจะชื่อว่า Sad Boy City นะครับผม ผมในนามเจมิลเลอร์เนาะ ก็ประเทศนี้ก็ให้ผมมาโปรโมทนั่นเองนะครับทุกคน ใครที่อยากจะเล่นประเทศนี้ก็สามารถกดลิงก์ได้ใต้ล่างคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมจะหาลิงก์ Discord มาแปะไว้ให้ทุกคนด้วย ละกัน ก็ในประเทศนี้ผมก็เพิ่งเข้าได้ไม่นานเนาะ ก็คือสมัครเสร็จก็เข้ามาเลย ตกใจหมดเลย มีเสียงตึงด้วย ก็จากสถานที่ที่ผมดูเนาะ ก็จะมีอะไรไม่เยอะเท่าไหร่ ก็จะมีพวกร้านอาหาร แล้วก็ขนม ร้านขายขนมปัง แล้วก็สถานที่ทำงานน่าจะมีไม่เยอะนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์สถานที่ต่างๆเนาะ คือเพิ่งเข้ามาจริงๆเลยนะทุกคน เพิ่งเข้ามาเมื่อตะกี้เลยนะครับ ปัจจุบันนี้มี player อยู่ที่ 13 คนเนาะ ก็กระเป๋าน่าจะยัง bug อยู่นะทุกคน ก็อยู่ในตัวเราตอนนี้มีมือถือเนาะ มือถือขออนุญาตเช็คนะว่าตัวไหนตัว N แน่เลยทุกคน จริงด้วย ประเทศนี้ก็มีตัว N ใช้ได้เนาะ โอเค วิธีปิดก็กดตรง back ตัวนี้ก็ได้นะทุกคน ก็มีอะไรเขาก็ยังไม่เพิ่มไอคอนอะไรเข้ามานะครับทุกคน ก็เวลานี้ก็เป็นเวลาปัจจุบันของจริงๆนะทุกคนสามารถดูได้นี้เพราะผมเพิ่งดูโทรศัพท์มือถือของผมเมื่อกี้เลย โอเค ขออนุญาตกดผิดนะทุกคน กดตัว N ตัว N กลับคืนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าตรงนี้เขามีอะไรเนาะ เอ้ยก่อนเลย ก่อนที่ไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับทุกคน โอเค กดแล้วใช่ไหมงั้นเราไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่า let's go man โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตรงโอ้ย frame rate drop จุดขาย orange จุดขายแตงโม จุดขายข้าวโอเคครับทุกคนมีจุดขายแตงโมจุดขายข้าวเนาะแล้วผมจะสามารถซื้อรถได้ที่ไหนอันนี้คือทางแอดมินไม่รู้นะว่าผมเข้าประเทศมาเนี่ย ใช่ทางแอดมินไม่รู้แล้วก็เราจะได้เป็นเงินอยู่ที่ 30,000 บาทเนาะทุกคนใช่ไหมใช่30,000นะ30,000จริงนะทุกคน โอเค ก็จากที่ดูแล้วนะครับขออนุญาตไปหาซื้อจุดซื้อรถก่อน ข้างหน้านะไม่แน่เนาะอาจจะเป็นที่ซื้อรถก็ได้ใครจะไปรู้ ก็ขออนุญาตหาสักครู่นะครับ โอ้โหโอ้โห ก็ในประเทศนี้ก็โรงพยาบาลอาจจะบักๆนะครับทุกคนนี่จุดขายยาเนาะ ทำไม ตัวครับ ตัวครับเดี๋ยวตัวครับ อะไรวะเนี่ย med เอ้ยไม่ใช่ med kit ดิ med kit นั่นแหละ ก็โอ้ก็ดีสามารถ craft ยาได้ที่เนาะ ก็มาดูเลยอันนี้คืออะไรอันนี้จะเป็นจุดเก็บรถนะครับทุกคน จากที่ผมเดาสถานที่นะ ผมเดาสถานที่เลยแล้วกันทุกคน จุดขายรถน่าอยู่ตรงไหน จุดข้างบนนะครับทุกคนเอาจริง ถ้าแอดมินดูคลิปนี้นะครับก็ช่วยเอาจุดขายรถหรือว่าเขาเรียกว่าจุดสำหรับผู้เล่นพิเศษนะก็คือเขาเรียกว่าผู้เล่นใหม่เนาะเอามาตั้งไว้ที่เดิมก็คือตรงข้างๆในคลิปที่เกิดกาลาดนั่นแหละ จุดเกิดนะครับเพราะว่ามันจะได้ดีต่ออันนี้เนาะดีต่อผู้เล่นเวลาเขาเข้ามาเขาจะได้ไม่ต้องมาวิ่งอย่างผมเนาะ โอเคเนาะก็กับ Sad Boy City Roleplay นะทุกคนใครที่อยากเข้าประเทศนี้มาเล่นก็สามารถเข้ามาได้เลยเนาะ อาจจะเจอผมมาเยี่ยมเยียนประเทศบ้างนะ เพราะว่าผมอาจจะไปหลายประเทศแต่ทุกคนไม่รู้หรอกว่าผมเข้าหรือไม่เข้าเพราะผมไม่ได้มาเป่าประกาศให้ทุกคนรู้นะครับทุกคนเนาะ โอเค ขออนุญาตดูก่อนนะครับผม ไปดิ ไป นี่เป็นจุดซื้อรถนะทุกคน เดะเหมือนยูนิคอร์นเดะเลย ก็รถฟรีเนาะรู้สึกผมไม่ได้ลง mod รถหรือเปล่าวะ รู้สึกรถแปลกๆจริงๆนะทุกคน หรือว่าผมต้องทำอะไรหรือเปล่า โอเค ดังใช้เล่นอยู่นะครับทุกคน ไม่ใช่ดังใช้เล่นหรอกดังแบบดังจริงๆอ่ะ ประเทศดิ กด L เพื่อรัดเข็มขัดเดี๋ยว กดอะไรอ่ะกดเอาทำไมอ่ะ กด U วะ ไม่ผมจะล็อกรถเหรอทุกคนมันล็อกไม่ได้วะกด U ไม่ได้เลย อันนี้เนี่ยปลดล็อกรถแล้วโอเคใช่กด U นะครับทุกคน ตอนนี้ไม่มีช่องเก็บของเนาะรถคันแรกไม่มีช่องเก็บของโอเคโอเค เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูก่อนนะว่าแต่ละที่คืออะไรอาจจะไม่ได้ไปดูทุกที่เนาะให้ทุกคนนั้นไปสำรวจเอาเองเช่นกันเนาะกด L เพื่อรัดเข็มขัดเรียบร้อยเสียงดีมากทุกคนใครที่ฟังเสียงคือดีมาก โอเค แล้วฉันมาแผนที่ไม่ได้อะจริงจังวะเนี่ย อ๋อโอเคโอเคได้อยู่ต้องกด F1 ทุกคน เพื่ออันนี้เนาะเพื่อจะได้แบบมาแผนที่ไปรู้สึกตรงนี้จะเป็นโรงพยาบาลแถวๆปั๊มน้ำมันทำไมต้องไปตั้งอะไรนั้นด้วยไม่อยากรู้จริง โอเคโรงพยาบาลเราไปดูแล้วเนาะว่าเป็นยังไงเนาะทุกคนแต่เราต้องไปดูตรงจุดไหนอีกทีเนี่ย นี่คืออะไรทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันน่าจะเป็นแบงค์ไม่แน่ใจไปเราไปดูกันทุกคนขออนุญาตผิดพอดีติดจาก FiveM ทุกคน โอเคความเร็วรถน่าจะวิ่งได้ไม่เร็วมากนะครับทุกคนถือว่าพอไปได้เนาะ โอเคขึ้นตรงนี้เลย เปิ๊บเปิ๊บนั่นแหละ เอาว่าสถานที่เมื่อกี้ผมขออนุญาตไม่ไปเนาะเพราะว่าผมหาทางไปไม่เจอจริง อือฮะ โอเคแอดมินไม่น่าอยู่ประเทศนี้นะครับเงินเรามี 30,000เนาะทุกคน ก็จะไปดูจุดร้านค้าขายของเอาเป็นว่าผมจะพาทุกคนไปดูคร่าวๆแล้วกันเนาะให้ทุกคนนั้นมาสำรวจเอง นะครับทุกคนเนาะ ผมไม่รู้ว่างานอะไรอยู่ตรงไหนเนาะเพราะว่าทุกคนต้องไปดูเอง ก็อย่างที่เราว่านี่คือโรงพยาบาลใช่ไหมทุกคน ก็มีคนขับรถเร็วแล้วนะ อุ้ยทุกคน frame drop นะโรงพยาบาลอ่ะใคร ไม่จะเป็นอย่ามาตรงนี้นะครับทุกคน frame drop มากเอ้ยรถผม ต้องดับรถก่อน กด I เพื่อรัดเข็มขัด ไม่ฉันจะดับรถเว้ย กด U ทุกคนเพื่อล็อกรถเนาะ ถ้ารถผมหายก็จบการรีวิวแค่นี้แหละ <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่นอันนี้น่าจะเป็นจุดเสกรถไม่จุดเก็บรถแหละ โอเคครับทุกคนนี่ก็จุดขายไอ้ขายยาไม่ใช่ขายยาสิ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราต้องมาดูที่โรงพยาบาลเนาะอันนี้เป็นจุดอะไร อ๋อโอ้ซื้อมือถือแล้วก็กล่องซ่อมนะครับทุกคน ทุกคนมาสามารถซื้อมือถือได้จุดนี้เนาะ โอเค จุดนี้ก็สามารถซื้ออาหารการกินได้
Bye, have a beautiful time.
สคริปต์นี้ผมจำได้นะครับทุกคนเป็นสคริปต์ที่คุ้นเคยมากไอ้บายอะไรเนี่ย นะครับก็ถือว่าได้อยู่ถือว่าเขาปรับเสียงลงได้ดีเนาะ โอเค ไหนดูซิ ก็จะมีพวกคนเล่นอยู่ตรงนี้นะไม่รู้ว่าตอรอนี่มีกี่คนนะทุกคนมันไม่แจ้งโอเคมีตอรอหรือเปล่าน่าจะมี1คนนะครับทุกคน ก็ แก๊งนะทุกคนนะมีแก๊งอยู่นี่เนาะ ไปแซวคนในประเทศเล่นนี้เนี่ย สวัสดีครับ ประเทศนี้เล่นยังไงเหรอครับ ถ้าคนเล่น MTA จริงๆอ่ะจะรู้จักผมเลย นะ จริงๆอ่ะถ้าเขาแบบเล่น MTA จริงๆเขาจะรู้จักผม แล้วผมล็อกรถไปเหรอ จู น่าจะปลดล็อกรถละทุกคน น่าจะประมาณนี้ โอ้โห I เด้งรัวๆเลย L โอเค ฉันล็อกรถแล้วโว้ย จะบ้าตาย เอาว่าผมจะไปที่ทุกคนเห็นน่าจะเคยเห็นแล้วเนาะ นี่เป็นถนน ส่วนอันนี้ทุกคนเห็นแล้ว ผมรู้ทุกคนเคยเห็น แล้วก็มีที่หนึ่งที่ผมจะไปเนาะ สองที่ก็คือจุดนี้คือจุดทำงานที่ทุกคนจะได้เห็นนะ แล้วก็ไปจุดเขาเรียกว่าจุดซื้อกระเป๋านะทุกคน เพราะว่าทุกประเทศมันมีอยู่แล้วเว้ย เอาประเทศที่ใช้สคริปต์แบบเนี้ย นะ ผมไม่ได้พูดแทงจะนำคือมันอารมณ์แบบประเทศที่ใช้สคริปต์แนวนี้ทุกคน เขาจะต้องใช้สคริปต์ที่มีกระเป๋าที่อยู่จุดนั้นตลอด ผมพาทุกคนไปดู อาจใช้เวลาเดินทางนานนิดนึงนะครับทุกคน ขออนุญาตเร่งความเร็วคลิปเนาะ เพราะว่าอยากไม่ให้คลิปนี้มันนานให้คนดูแป๊บมึงแล้วก็รู้ว่าประเทศนี้เป็นยังไงแนวยังไงเนาะ ปัจจุบันนี้มีคนเล่นไม่ถึง 20 นะ ผมคาดเดาไว้เนาะ โอเค let's go มาเร่งความเร็วคลิปไปเลย โอเคทุกคนผมก็ได้มาถึงแล้วนะครับทุกคนไอ้จุดที่บอกว่าซื้อกระเป๋าเนาะ แล้วก็ คือทำไมผมรู้สึกว่าวิ่ง 70-80 เนี่ยผมว่ามันวิ่งช้ามากเลยนะ ในความคิดผมอะ นี่แพงนะจริงอะแพง <laughs> 10,000เลยนะ โอเคถือว่าใช้ได้อยู่นะครับทุกคน โอเค ก็กด J นะทุกคนใช้เป็นกระเป๋าไหนอะกระเป๋าเนี่ยกระเป๋า3ก็เก็บได้45ใช่ไหม อันเนี้ย อันนี้25อันนี้โอเค ถือว่าเก็บได้เยอะขึ้นนะครับทุกคน ก็จุดต่อไปที่ผมจะไปเนาะก็น่าจะเป็นจุดแถวๆเนี้ย เนี่ยทุกคน นี่ครับ จุดนี้เลยจะเป็นจุดขุดเหมืองเนาะ ก็ของอะไรก็ยังไม่ได้ไปซื้อมาเลยทุกคน เพราะฉะนั้น ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเฉยๆเนาะ ก็มันไม่มีอะไรให้ดูมากนะครับ แล้วก็คือจุดงานต่างๆ คือไม่รู้ว่ามันอยู่จุดไหนบ้าง ก็ต้องขอไปเจ้าของประเทศด้วยนะครับ ที่ผมไม่สามารถไปรีวิวทุกที่ได้เนาะ เพราะผมไม่มีทับ command ถ้ <laughs> าผมได้ทับ command แอดมินเนี่ยผมจะว่าจะไปได้อยู่ ให้เดานี่เป็นธนาคารนะครับทุกคน ทุกคนก็ใครอยู่เมืองบนอะไรก็มาธนาคารแถวนี้ได้เนาะ โอเค ก็จุดฟาร์มอะไรต่างๆก็อยู่แถวนะ มันจะมีจุดฟาร์มให้ทุกคนอยู่นะ อันนี้จะเป็น ไม่แน่ใจมันเป็นฟาร์มอะไรแต่ว่า ไม่ได้ไปดูอะทุกคน เอาว่าต้องขออภัยจริงๆเนาะ เราไปดูจุดอันนี้ดีกว่า จุด สักครู่นะครับทุกคน ก็คือจุดเนี้ย คนเมือง โอเค ถือว่าอยู่ใกล้ๆกันเนาะ โอเค ก็เดินทางเหมือนเดิม ฉันท้อนะ คือบางทีผมล็อกกุญแจรถแล้วไง เอ้ย ไม่ใช่ล็อกเข็มขัดแล้วอะเนี่ยดูดิ อันนี้คืออะไร โรงพยาบาลเหรอ จุดที่ผม mark เนี่ยเหรอ อ๋อ เหมือนกับว่าเป็นการแบบบอกว่าโรงพยาบาลอยู่ฝั่งนั้นนะ อะไรประมาณนี้หรือเปล่าทุกคน ไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่าเรามุ่งหน้าไปเมืองกันเลยดีกว่า ลงนี่ได้ปะ ผมมานี่เลยได้ไหมอ่ะ โอ้ดูง่ายกว่าเยอะเลยนะ เออว่ะ ดูง่ายกว่าเยอะ รีเวฟมันทำอย่างนี้ได้ป่าวะ เวลามาเหมืองเลยอะทุกคน โอ้ยโอ้ยทุกคน โอ้ย ก็คนในประเทศนี้ก็ดูเป็นมิตรอย่างที่ทุกคนเห็นนะทุกคน มิจฉาชีพ <laughs> หยอกหยอกกันทุกคน ผมไม่อยากจะลงผีแล้วลงไม่อย่างเลย นี่ไงเจอเจมเหินลงอ่ะเจ๋งวะล่ะ โอเคทุกคน อ่ะฮะ ก็ดี ทุกคนจำยูนิคอร์นได้ปะ เป๊ะ เป๊ะเลย คลิปเดียวกัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะโชว์การขุดเหมืองสไตล์ James Ch Tv ทุกคนได้ดูนะครับ คลิปเดียวกันเลย ผมเชื่อนะตรงนี้เลยเนี่ย ใช่เลยเนี่ย นี่ไง อันเดียวกันเลย อันเดียวกันเลยครับทุกคนดูดิ โอ้โห โอ้ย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  กว่าผมจะได้ขุดด้วย ท้อท้อท้อโอ้นานเลย โอ้ยให้ตายเหอะ นานเกิน เดี๋ยวเราดูแผนที่กันก่อนเนาะ ผมจะอธิบายว่าอะไรเป็นอะไรในการคาดเดาของผมเนาะ อันนี้ไม่แน่ใจทุกคนผมไม่รู้นะ ถ้าเจ้าของประเทศมาดูคลิปนี้อธิบายให้ใต้ล่างคลิปนะครับว่าสัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์อะไรเนาะ แท็กอันนั้นด้วยแท็กเวลา เพราะว่าทุกคนจะได้รู้ ถือว่าเป็นข้อมูลให้ทุกคนได้รู้ โอเค ก็ซื้อรถก็จะมีจุดนี้กับจุดนี้นะทุกคน ตามนั้นเลยเนาะอธิบายในแผนที่แล้วกันถ้าผมไปเองก็คงลำบาก นะทุกคนนะโอเค โอเคอ่าฮะอ่าฮะอ๋อจะแปลเอ้ยนั่นอะไรทุกคนเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงดูก่อน อ๋อผม get แล้วทุกคนผม get แล้ว get แล้ว get ละ get ละ มาผมจะบอกนี่คืออะไร จุดเบิกรถทุกคน คือสีฟ้านี่คือจุดเบิกรถ เนี่ยตรงๆเลยคือจุดเบิกรถนะครับอันนี้คือเบิกสิ นะครับทุกคนนะมันคือจุดเบิกรถ ก็ถือว่ามีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9เอาว่าประมาณ11จุดถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตลองขุดสักนิดนึงแล้วกันเนาะ ผมว่ามันเปลี่ยนใจละผมไม่ขุดละผมลืมไปมันนานดีกว่าโอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะสำหรับประเทศที่มีว่า Sad Boy ใครที่3ใครที่แบบอยากเข้ามาเล่นประเทศนี้ก็สามารถเข้ามาเล่นได้เลยเนาะจุดนี้จะเป็นจุดแปรรูปเหล็กอะไรเงี้ยแล้วคนมาขายก็ขายตรงนี้เลยทำวนไปซ้ำไปซ้ำมาจากตรงข้างหน้านู้นก็มาแปรรูปตรงนี้เนาะแล้วก็มาขายตรงนี้ แล้วก็ไปทำตรงนู้นแปรรูปนี้เหมือนเดิมทุกคน ประมาณนี้ก็อย่างที่ผมพูดไปเนาะสำหรับแผนที่ที่ผมอธิบายไปก็จะมีเท่านี้นะทุกคนนะอันนี้น่าจะเป็นปั๊มน้ำมันใช่มีปั๊มน้ำมัน มีโรงพยาบาลมีร้านขายอาหารจุดเบิกรถ แล้วก็นี่ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นร้านช่างทุกคนใช่ร้านช่างนะจุดซ่อมรถอันนี้น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสีจุดเปลี่ยนสีรถกับตรงนี้จะเป็นจุดที่แบบซ่อมรถได้ช่างอาจจะอยู่ตรงนี้เนาะโอเคทุกคนประมาณนั้นเลยนะ นี่ก็จุดอะไรต่างๆนานาก็มีเท่านี้นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยละกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับประเทศอะไรก็ไม่รู้แหละ Sad Boy ถ้า Sad Boy ผมได้มาลงใหม่เนาะ ก็รอดูอัปเดตต่อไปละกันอาจจะมาทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย